แก้กรรมอ่ะ หรือว่าเลื่อนไปเนี่ย ถ้าเลื่อนไปก็คือเราทำกรรมที่ส่งผลในทิฏฐธรรม ไอ้ที่ไม่ดีก็เดี๋ยวรอก่อนเพราะไอ้นี่มาส่งผลก่อนเดี๋ยวนี้ทันที ใช่ไหมก็เหมือนกับไอ้นั่นถูกเลื่อนไปอัตโนมัติใช่ไหมอย่างเนี้ย ท่านี้ต่อมาก็ต้องมาบอกว่า แล้วแก้ยังไง โยมก็บอกว่าเอาพระไปถวายวัด พระนี่คือพระพุทธรูปปั้นใช่ไหมไม่ใช่เอาพระคนเป็นๆไปถวาย ที่นี่ก็มีเยอะเอาพระเป็นๆมาถวายเนี่ยเอาให้มาฝึก อันนี้ก็ต้องเข้าใจให้ตรงกันเอารูปปั้นไปถวายนะแล้วกรรมจะแก้ได้ ไม่เกี่ยวเลย แก้ไม่ได้เคยทำมาเหมือนกัน แต่พอมารู้คำพระศาสดาแล้ว ไม่เกี่ยวเหมือนกันนะพระเจ้าไม่เคยสอนเลย ก็คนบางคนก็จะไปบน บวงสรวง ต่อชะตา เขาบอกว่าอีก3 เดือนชะตาจะขาดนะ ก็ไปต่อกันใช่ไหม แล้วก็ไปแก้กรรม ก็จิปาถะแหละสารพัด พระศาสดาบอกว่ามันเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นความเห็นผิด เป็นความเห็นผิดของปุถุชน แล้วก็เป็นทิฏฐิของปุถุชนที่แก้ยากมากเป็นของมีกำลัง
7:15 น.
จะบอกให้ปุถุชนเขาเลิกเนี่ยโอ้โหเหนียวแน่นไม่ทิ้งไม่ยอม จะให้มาเชื่อผู้เจ้าเนี่ยเชื่อยากมากเลย คือปากบอกเชื่อผู้เจ้าอยู่แต่พอผู้เจ้าบอกว่าอันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริงไม่เชื่ออันนี้ไม่ได้เชื่อนะ อันนี้เชื่อแต่ปาก ผู้เจ้าจึงพูดเรื่องลักษณะแห่งศรัทธาที่ถูกต้องไง นั้นคนที่บอกศรัทธาผู้เจ้าแต่ไม่มีการกระทำที่ดูเหมือน คนศรัทธาเนี่ยอันนี้คือไม่ใช่ อันนั้นคือมันพูดแต่ปากเข้าใจไหม ก็เหมือนกับที่บอกว่าเนี่ยรักคนนี้เหลือเกินใช่ไหม แต่มีใครมากระทำสิ่งที่ไม่ดีไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจคนนี้เฉยๆนะ ไม่เดือดร้อนใจอะไรเลยไม่ได้รักเลย หรืออาจจะบอกเขาคุณปล่อยวางได้เก่งมากนะใช่ไหมอันนั้นก็แบบหนึ่งนะ ทีนี้กรรมเนี่ยแก้ได้ คือทำให้ดับลงไปได้วิธีที่ดับกรรมเนี่ยพระศาสดาตรัสบอกมีวิธีเดียวคืออะไรทราบไหม ไม่ทราบเพราะเราเป็นผู้ใหม่ แสดงว่า คำถามแบบนี้เป็นคำถามผู้ใหม่เลย พระศาสดาบอกว่าอริยะอัตถังคิกมัคนี้นั่นเองคือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา อริยะคือประเสริฐอัตถังคือ8คิกมัคคือหนทางหนทาง8ทางอันประเสริฐนี้นั่นเอง คือกัมมะคือกรรม นิโรธคือดับ คามินิปฏิปทา ปฏิปทาดับกรรมตรงๆเห็นนะ นี่พุทธเจ้าตรัสเองบอกภิกขุทั้งหลายอริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม พอเจอพระสูตรนี้เราก็เลยทราบว่า กรรมดับได้และดับด้วยมรรคมีองค์8ถูกต้องไหม ดังนั้นความเห็นของปุถุชน ที่เขาคิดกันมาแบบต่างๆที่ ชาวพุทธผู้ไม่เคยสดับในคำตถาคตไปกระทำกันก็ แสดงว่าไม่ได้เกิดผลต่อการดับกรรมถูกต้องไหม กรรมยังอยู่เหมือนเดิมนะ ดังนั้นก็เลยต้องมาลงที่วิธีว่าโยมกำลัง มีวิธีอะไร ที่คนเขาแนะนำให้ไปทำใช่ไหม นั้นถ้าเป็นวิธีแบบที่ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า ก็จะไม่สามารถเข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมได้ แต่คนคนนั้นก็เข้าใจผิด คิดว่าโอ้ยกรรมฉันแหม ถูกลดทอนไปแล้ว นะเบาบางลงไปแล้วสบายแล้ว เหมือนสมมุติว่าคนแนะนำโยมมาเอาไปถวายพระพุทธรูปโยมก็ เอาเลย ปั้นรูปปั้นใหญ่โตเลยไปถวายโยมก็กลับมาปิติใจไหมปิติใจสุขใจไหมสุขใจ แล้วก็คิดว่า หมดแล้วได้ผลแล้วฉันไม่มีเคราะห์ไม่มีโศกไม่มีโรคไม่มีภัยและสบายละ พระองค์เปรียบเหมือน บุรุษตาบอดแต่กำเนิด ที่ถูกเขาลวงด้วยผ้าขาวเนื้อดี แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่น บุรุษที่ตาบอดแต่กำเนิดนี้ก็เอาผ้านั้นมาห่ม ชายคนนั้นเนี่ยเอาผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นมาให้กับบุรุษตาบอดแต่กำเนิดแล้วก็บอกนี่ผ้าขาวเนื้อดีปราศจากมลทินเป็นของงดงาม บุรุษที่ตาบอดแต่กำเนิดก็ห่มผ้านั้น แล้วก็เที่ยวป่าวประกาศ แก่ชาวเมืองว่า เรากำลังห่มผ้าขาวเนื้อดีปราศจากมลทินนะเป็นของงดงามเห็นนะ นั้น เรากำลังเข้าใจผิดจริงไหม แต่ผู้เจ้าบอกว่าวันหนึ่งก็มีหมอ มาช่วยทำการผ่าตัดให้ ชายที่มีตาบอดแต่กำเนิดเนี่ยตาดีขึ้นมา พอเขาตาดีเขาก็ดูผ้าที่เขากำลังห่มเป็นผ้าที่เปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นสกปรกมากเลย เป็นตัวโยมโยมจะทำยังไง โยมทำยังไง โยมห่มผ้าผิดโยมจะทำยังไง ถ้าเสื้อโยมเนี่ยเปื้อนสกปรกมากเลย เอาออกใช่ไหมใช่ บุรุษตาบอดแต่กำเนิดนั้นพอตาดีปุ๊บก็ ทิ้งผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นที่ตัวเอง ห่มมาต้องนาน แล้วแถมยังป่าวประกาศให้คนอื่น <laughs> นะบอกว่าเนี่ยฉันกำลังห่มผ้าขาวเนื้อดีถูกต้องไหม แล้วโยมจะคิดยังไงกับคนที่เคยให้ผ้าเนื้อดีนั้นกับโยมแต่จริงๆมันเป็นผ้าเปื้อนเขม่าโยมจะคิดยังไง โมโหเขาไหม โมโหเขาไหม โมโหเพราะเขาหลอกเรามาตลอดใช่ไหม หลักเดียวกัน พระเจ้าบอกไอ้คนนี้คนตาบอดแต่กำเนิดก็จะโมโห นะคนที่หลอกลวงเรามาตลอดพระศาสดาอุปมาเปรียบเหมือนจิต บอกเราเนี่ยถูกจิตนี้คดโกงหลอกลวงมาตลอดกาลยาวนาน ซึ่งเมื่อเราจะยึดถือก็ยึดถือซึ่งจิตนั้นว่าเป็นเรา เราคิดว่าเราเนี่ยมีจิตและจิตเนี่ยเป็นเราจริงไหมจิตเป็นของโยมใช่ไหม แต่ว่านี่จิตฉันเป็นอย่างนี้ใจฉันเป็นอย่างนี้ ใจฉันกำลังสุขใจฉันมีทุกข์เนี่ยทุกข์เหลือเกินเธอแก้ทุกข์ให้ฉันหน่อยสินะเพราะมีทุกข์เลยไปนั่งสะเดาะเคราะห์กันใช่ไหมไปบนไปบวงสรวงกันใช่ไหม แต่ละวัดเนี่ยเข้ากันบางวัดเนี่ยแค่วัดเดียวเนี่ยคนเป็นหมื่นเป็นแสนใช่ไหม เข้าไปเพราะมีทุกข์ใช่ไหมนั่นแหละ เพราะคิดว่าใจฉันเป็นทุกข์เพราะมีใจของฉันไง จริงๆแล้วใจก็ไม่ใช่ของเราอีกอะ พระศาสดาจึงบอกเราเนี่ยถูกจิตนี้นี่ คดโกง หลอกลวงมาตลอดกาลยาวนาน เราคิดว่าจิตมันดีแต่จริงๆมันไม่ดีเลย ไม่ดีเพราะอะไร อะไรคือความไม่ดีของจิต โยมตอบได้ไหม อะไรคือความไม่ดีของจิต นะ ตอบไม่ได้ ไหน ใครตอบได้สักคนหนึ่ง
มันเกิดมันดับตลอดค่ะ
มันไม่อยู่นิ่ง ไม่เที่ยงมีการมาการไป นี่คือความไม่ดีของจิต จิตเนี่ย สิ่งที่เป็นโทษหรืออาทีนวะของมันคือ มันดับไปได้ มันไม่ได้เป็นของถาวร พระศาสดาจึงตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย